พ่อใหญ่
สบายดี
สบายดี
โดย
ก็วันนี้ แวะมาเยี่ยม พ่อใหญ่ สำเภาทองนะครับนี่ สุขภาพช่วงนี้เป็นไงครับ
สบายดีครับ
ก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ กินหญ้าดีไหมครับนี่
โอ้ย
ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม เป็นไงพ่อใหญ่
สบายดี
สบายดี
โดย
ก็วันนี้ แวะมาเยี่ยม พ่อใหญ่ สำเภาทองนะครับนี่ สุขภาพช่วงนี้เป็นไงครับ
สบายดีครับ
ก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ กินหญ้าดีไหมครับนี่
โอ้ยอยู่ ไปจะได้ไหมฮะ
ก็ดูรวมๆแล้วก็สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะครับนี่ ได้กินหัวอาหารไหมครับนี่
ไม่เลยครับ
ช่วงนี้เขาไม่กินบ่
ก็ไม่ได้แจก
อ๋อ ก็ขาดสารอาหารนิดนึงครับ
อาหารเม็ดก็ยังไม่แจกเลย
สุดยอดเลยครับ โอ้ กี่ปีแล้วฮะ
80แล้ว
ประมาณ
ประมาณ 80 70
80 ครับผม ก็เป็นช้าง พ่อใหญ่แต่ว่ากินสายยางกินน้ำกับสายยางนะครับนี่ไม่โบราณนะครับสมัยใหม่อยู่นะครับ สวยงามครับ กลางคืนนอนไหนนอนนี่บ่
ถอยเลยถอย
ก็อยู่นี่มีอยู่หลายเชือกเลยนะครับนี่ เป็นอาณาจักรช้างครับอยู่ทางนี้ครับ พ่อใหญ่สำเภาทอง ได้หญ้าอะไรมาให้กินวันนี้
อย่าตัดเอา
ส้มกว่าน่ะ อ๋อ ตัดเอากินแต่ยอดมัน ปลายเขาไม่ค่อยกินเหรอ งา เป็นไรนี่งาฝั่งนี้ เป็นรอยอะไรเขาเล่น
เล่นซู
เป็นโซ่หรือเล่นลวดหนาม
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็น่าจะรอยลวดหนามแล้วครับนี่ พ่อใหญ่สำเภาทองครับก็สุขภาพแข็งแรงดีครับ เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานนะสำเภาทอง เอาความหล่อ ของพ่อใหญ่มาฝากครับวันนี้ อ๋อสวยงามครับ ก็ช้างเชือกนี้นี่ ตอนสมัยผม อายุ 20 ปีนี่ผมนั่ง เชือกนี้นะครับบวชนะครับนี่ตอนผมบวชนี่นั่งเชือกนี้นะครับ สมัยตอนนั้นนี่ หุ่นแกยังวัยรุ่นกว่านี้ครับ งาตอนนั้นยังไม่ค่อยขนาดนี้นะครับนี่ ดูงาตอนนี้นี่โอ้ ไขว้สวยงามเลยครับ ก็ประมาณ 10 กว่าปีได้แล้วครับ ตอนที่ผมเคยขึ้น แห่นาคนะครับ ผมนั่งพลายสำเภาทองเนี่ยแหละครับแห่ ตอนนี้ควานยังไปเอาหญ้าให้อยู่นะครับ ก็ช้างเชือกนี้นี่อยู่ในโครงการโคนาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ พ่อใหญ่ สุขภาพแกก็สมบูรณ์ดีนะครับ ก็ดูรวมๆแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงดี แต่ก็ เวลาควานให้ กินหญ้านี่ต้องเอายอดหญ้านะครับ เพราะว่าฟันแกช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับ ต้องกินหญ้าอ่อนอย่างเดียวเลยครับ ก็ต้องคัดหญ้าเป็นพิเศษ ให้ทานนะครับ ฟันแก ไม่ค่อยจะมีน้อยครับ ต้องดูแลอย่างดีนะครับ ช้างอายุประมาณ80ปีถ้าดูแลไม่ดีนี่ โอ้ยากเหมือนกันนะครับจะผอมกว่านี้อีกนะครับนี่ ก็ดูรวมๆสุขภาพแกก็ดีอยู่นะครับ ปกติแล้วช้าง80ปีนี่ ช้างอายุ ประมาณขนาดนี้นี่จะเห็นซี่โครงแล้วนะครับนี่ ก็แกไม่ค่อยเห็นซี่โครงก็ถือว่าควานเลี้ยงดีครับ แสดงว่าให้อาหารอย่างดีเลยนะครับนี่ น้องหอบส้มขี้อะไรเนอะเบบี หอบส้มอะไรเนอะเบบีไว้ ไอ้เบบีเจดัลเลยเบบีไอ้ฮอนอดัลไป ปกติ จ้าทืนที ดิงจ้าซ้อทืนที ก็อันนี้เป็นใบหญ้านะครับนี่ใบข้าว กับหญ้าปนกันนะครับ แกจะทานไหมเนาะ ดูแกเลือกอยู่นะครับ โอ้ เอาอยู่ครับ นึกว่าจะไม่เอา โอ้ เอาเลยครับเต็มที่เลยครับ ก็ดู ช่วงข้างหน้าข้างหลัง มาดูข้างๆครับผม โบเบาก็ได้ โบยังแห้งแท้ มาดูข้างๆนะครับ ก็ดูรวมๆก็สุขภาพยังดีอยู่นะครับ ดูข้างๆฝั่งไกลๆนู่นคือพลาดัมมี่นะครับ ซีดอดัมมี่ ตกมันอยู่นะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้ ดู แกฟันไม่ค่อยดีนี่ แกเคี้ยวยากอยู่นะครับ แกก็ค่อยๆเคี้ยว ดูครับสุดยอดเลยครับ หล่อครับหล่อ ก็ฝนก็จะตกนะครับ ก็ฟ้ามืดมาแล้วนะครับ
ได้แล้วก็ยิงเสียกล้วยมวยนะจอดกลางมา
โอ้สวยงามครับ ตามสบายแล้วครับพ่อใหญ่ เอาความหล่อมาฝาก FC ครับวันนี้ ดูครับ ดูงาสิครับโอ้โหสวยงามครับผม อายุ 80 ปีนี่งาขนาดนี้นี่ ถือว่ารักษางาอย่างดีนะครับ โอ้ แกฟันไม่ค่อยดีแกก็จะค่อยๆเคี้ยวนะครับ แกจะไม่ค่อยรีบเคี้ยวนะครับไม่เหมือนช้างวัยรุ่นนะครับ อายุแกก็เยอะแล้วนะครับแกก็ค่อยๆเคี้ยวดูครับ ค่อยๆจับทีละนิดทีละนิดครับฟันไม่ค่อยดีครับ ครับผม ก็วันนี้เอาความหล่อของ พ่อใหญ่ สำเภาทองมาฝาก FC นะครับนี่ สำหรับทริปนี้ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ